ใครวะเสียทำไมพี่ก๊อฟทำไมพนักงานเสียงคุ้นวะ
พนักงานไม่หล่อด้วยดูทรงแล้วว้ายพนักงานทำไมหน้าอย่างนี้ล่ะ
มาทำไม
อุ้ยทำไมสวยจัง
โอ๊ยโกหก
มาทำไม
ทำไมสวยจัง
มา
ดูทรงแล้วว้ายพนักงานทำไมหน้าอย่างนี้ล่ะ
มาทำไม
อุ้ยทำไมสวยจัง
โอ๊ยโกหก
ทำไมสวยจัง
มาทำไม
ฮะ
มาผิดห้องหรือเปล่า
มาหาความรัก
เฮ้ย
ฮะ
มาผิดห้องหรือเปล่า
มาหาความรัก อุ้ยทำไม
ที่นี่ไม่มี
เฮ้ย
สวยจัง
ความรักหรอกค่ะ
อะไรเหรอ
อะไรอะไรยังทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวล่ะ
เออมันไม่ได้หรอกนะ
เอาถูกไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวแล้ว
เอาเดี๋ยวก็จะได้เป็นแล้วเนี่ย
เอ้ ยเอ้ย
อะไรมาให้ด้วย
อะไร
เอ้
นี่
ย
เอ๊ะ
นี่
ผู้ชายเข้าห้องน้ำนานมา
งานเกินนะคะ ท้องเสียเหรอ
ก
อะไรคะ
ยังไง
โอ้ยทำไมช่อช่อใหญ่จังเลยอ่ะ
เอาก็ช่อก็ช่อเล็กมันแม่
พี่กอล์ฟ Happy วา Happy Valentine Day
อ่า
เออโอเคทำอะไร เอ้ย
ใครอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ทำความสะอาดค่ะ
มาผิดห้องหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดหรอกถูกแล้ว
ไม่ทำไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แม่บ้านมาทำไปแล้วค่ะ
อ้าว ต้องกลับเหรอ
เป็นรปภเหรอคะ ให้มาเลื่อนรถเหรอ
ทางไหนอะ
<laughs> ใครวะเสียทำไมพี่ก๊อฟทำไมพนักงานเสียงคุ้นวะ
พนักงานไม่หล่อด้วยดูทรงแล้วว้ายพนักงานทำไมหน้าอย่างนี้ล่ะ
มาทำไม
อุ้ยทำไมสวยจัง
โอ๊ยโกหก
มาทำไม
ทำไมสวยจัง
มาทำไม
ฮะ
มาผิดห้องหรือเปล่า
มาหาความรัก อุ้ยทำไม
ที่นี่ไม่มี
เฮ้ย
สวยจัง
ความรักหรอกค่ะ ที่นี่มันมีแต่ความ
ความ
ฉันเหม็นความรักฉันกระโดดตึกก่อนนะ
ห้อง
ต้องเอาหวัดดีฉันทำไม
วันนี้ทำไมคะ
ทุกคนผู้ชายไม่อย่ามากอดฉัน
อย่ามาทำอย่างนี้นะเอ้ยตายแล้วฉันจะด้วยฉันจะออกแล้วฉันจะไปแล้ว
มาผิดห้องหรือเปล่า
เอา มาเร็ว
พี่ก๊อฟดูดูสิมาอะไร
หอมเชียว
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ฉันฉันว่าฉันปัดแก้มสีแดงทำไมแก้มแบบเป็นสีชมพูล่ะฉันงง
มาผิดห้องหรือเปล่าคะ เออ
ถูกแล้วเอาไม่ถ่ายด้วยกันเหรอ
เออเออ อะไรอะไรยังมาทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวล่ะ
เออมันไม่ได้หรอกนะ
เอาถูกไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวแล้ว
เอาเดี๋ยวก็จะได้เป็นแล้วเนี่ย
โอ้
แล้วเอากระโปรงกระเป๋ามาทำไมคะ
ยเอ้ ย
ก็มาขอนอนด้วยได้ไหมอะ
จะมานอนด้วยอะไรเตียงนอนได้คนเดียวค่ะ
นี่ไงโซฟาเรามีจ้าเรามีโซฟา
ไหน
ตรงนี้ไหมนอนตรงนี้ได้ไหมคะ
นอนได้นอนได้ได้อยู่แล้ว
เออเออ เออเอาไงดีพี่ก๊อฟ
โอ๊ยตายแล้ว
เอาไงกับผู้ชายคนนี้ดีอะ
ฉันเบื่อความรักก็ทำไมเนี่ย
นี่มีอะไรมาให้ด้วย
อะไร
เออ
นี่
เอะ
นี่
เอ้ย อะไรอ่ะ
หัวใจ
ทำไมไม่ลงทุนเลยล่ะ ไหนดอกกุหลาบฉันอยู่ไหน
เออ
มี มีเหมือนกันดอกกุหลาบจะเอากี่ดอกอ่ะ
เออเออเอ
เอ
เออ
ย
อ
โอ้ยฉันไปแล้วดีกว่า
เออ
ไม่
ไปด้วยพี่ก๊อฟไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ไปเถอะค่ะดิฉันว่าไป
เออไปเถอะอยู่คนเดียวนะ
อยู่เอออยู่ในนี้ไปเลยนะคะ คนเดียว
เออ
อ้าว สวยแท
อื้มไม่ต้องมาปากหวานหรอกฉันไม่หายงอนง่ายๆหรอก
สวยอ่ะ
ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ฉัน
เอา
คุยฉันเป็นเป็นผู้หญิงเธอยืนไกลๆฉันคุยไกลๆฉันหน่อย
เออพี่ก๊อฟแก้มสวยขึ้นเนาะ
ไม่ต้องมาน็อกกับฉัน
เอ
เอาสวยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
อ้ายฉันฉันไปแล้ว
อ
สวัสดีนะคะดิฉันไป
ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
แล้ว ดิฉันไปแล้วนะคะ
ไปด้วยกันสิด้วยกันสิ
ไปไหนอ่ะพี่ก๊อฟ
ไม่ก็
เออ
ก็คนเอ่อคนทำความสะอาดห้องมาเลยฉันไปแล้วนะคะดิฉัน
เอาเหรอ
ไปละ
ขออนุญาตนะคะ
เป็นรปภเหรอคะ ให้มาเลื่อนรถเหรอ ใครวะเสียงทำไมพี่ก๊อฟทำไมพนักงานเสียงคุ้นวะ
พนักงานไม่หล่อด้วย ดูทรงแล้วว้ายพนักงานทำไมหน้าอย่างนี้ล่ะ
มาทำไม
อุ้ยทำไมสวยจัง
โอ้ยโกหก
ทำไมสวยจัง
มาทำไม
ฮะ
มาผิดห้องหรือเปล่า
มาหาความรัก
เฮ้
ที่นี่ไม่มี
ย
สวยจัง
ความรักหรอกค่ะ ที่นี่มันมีแต่ความ
ความรัก
ฉันเหม็นความรักฉันกระโดดตึกก่อนนะ
ต้องเอาวันนี้ฉันด้วย
วันนี้ทำไมคะ
ทุกคนผู้ชายไม่อย่ามากอดฉัน
เฮ้ยอย่ามาทำอย่างนี้นะอ้ายตายแล้วฉันจะดูฉันจะออกแล้วฉันจะไปแล้ว
มาผิดห้องหรือเปล่า
เอา มาเร็ว
พี่ก๊อฟดูดูสิมันอะไร
หอมเชียว
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ ฉันฉันว่าฉันปัดแก้มสีแดงทำไมแก้มหล่อนเป็นสีชมพูล่ะ ฉันงง
มาผิดห้องหรือเปล่าคะ เออ
ถูกแล้ว
เออเอออะไร
เอาเอาไม่
เออ
อะไรอย่ามาทำไมมาถูกเนื้อถูกตัว
นอนเหรอ
เออ
ล่ะ
เอาถูกไม่ได้เหรอ
มันไม่ได้หรอกนะ
ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวแล้ว
เอาเดี๋ยวก็จะได้เป็นแล้วเนี่ย
เอ้
แล้วเอากระโปรงกระเป๋ามา
ยเอ้ ย
ทำไมคะ
ก็มาขอนอนด้วยได้ไหมอ่ะ
แล้วมานอนด้วยอะไรเตียงนอนได้คนเดียว
นี่ไงโซฟาเรามีจ้า เรามีโซฟา
ตรงนี้
เอา
นอนตรงนี้ได้ไหมคะ
นอนได้นอนได้ได้อยู่แล้ว
เออ เอาไงดีพี่ก๊อฟ
เอ้ยตายแล้ว
เอาไงกับผู้ชายคนนี้ดีอะ
ฉันเบื่อความรักก็จะเอาไงเนี่ย
นี่มีอะไรมาให้ด้วย
เอ
อะไร
้ย
นี
เอ๊ะ
่
เอ้ย อะไรอ่ะ
หัวใจ
อุ้ย
ทำไมไม่ลงทุนเลยล่ะ ไหนดอกกุหลาบฉันอยู่ไหน
เออ
มี มีเหมือนกันดอกกุหลาบจะเอากี่ดอกล่ะ
เออเออเออ
เอ้ ย ยังไงล่ะคะอาจารย์
อะไรอ่ะ ผู้ชายทำไมเข้าห้องน้ำนานมาก
จริง
เออ
ผู้ชายเข้าห้องน้ำนานมา
นานเกินนะคะ ท้องเสียเหรอ
ก
อะไรคะ
ยังไง
โอ้ยทำไมทำไมช่อใหญ่จังเลยอ่ะ
เอาก็ช่อก็ช่อเล็กมันแม่นี่ไงครับแม่เราใช่
พี่ก๊อฟ ไหนบอกไปเข้าห้องน้ำไงไหนบอกไปเข้าห้องน้ำ
เป็นไงบ้างพี่กอล์ฟโอเคไหมสวยไหมนี่ไงเหมาะกัน
ก็ งานงานแล้วค่ะ
อันนี้เนื่อง
วาเลนไทน์
อันนี้เนื่องในอะไรคะ ขอเป็นแฟนเหรอหรือว่า
วันแม่นั่นแหละวันแม่
เอาก็วาเลนไทน์ไงครับ
พี่กอฟตบปากเลย วันแม่พาอะไรสัตว์อันนี้ไม่ใช่สิบสองสิงหาให้พี่เหรอ พี่กอฟรับดีไหมขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ถามฉันว่าอะไรรับดีไหมแต่มือเธอแบบว่าคว้าควับเลยนะ โอเค
ไม่มันขอบคุณนะคะ
ยังยิ้มแป้นเลยเหรอฟอร์ดฮะ
ไปถึงดอกกุหลาบเหรอ
ยิ้มแป้นเลยเหรอฮะ ยังไงยังไง
ทุกคนว่าไงดีผู้ชายเอาดอกกุหลาบมาให้
ยังไงยังไง มีการ์ดด้วยเนี่ย มีการ์ดด้วย
การ์ดนี่คือการ์ดหรือว่า
เปิดอ่าน
หรือว่าเรียกเก็บเงิน
เรียกเก็บเงินครับ
Happy วา Happy Valentine Day
อ่า
เออ โอเคเนาะโอเคเนาะ
โอเคเนาะ
วิอันนี้สวยอ่ะ
เออ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนอันนี้มันเป็นฟิลเตอร์ไงเธอ
มองหน้ากันสิมองหน้ากันสิโอเคทำอะไร เอ้ยโอเคทำอะไร เอ้ยโอเคทำอะไร เอ้ย